จตุรมุตปีนี้
พูดถึงจตุรมิตรปีนี้เรานึกถึงอะไรครับ
ลุสกี้ครับ
ลุสกี้เหรอ
เราพูดถึงจตุรมิตรปีนี้เรานึกถึงอะไรครับ
นึกถึงเทพศิรินทร์ครับ ชนะทุกตาเลย ไม่แพ้เลย
พูดถึงจตุรมิตรปีนี้เรานึกถึงอะไรครับ
ไม่แน่ใจครับ
ขอโทษได้ไหมล่ะที่ทำตัวไม่น่ารักอ่ะ
จตุรมิตรปีนี้เรานึกถึงอะไรครับวัยรุ่น
นึกถึงแชมป์ครับ
จตุรมิตรปีนี้เรานึกถึงอะไรครับ
รู้สึกถึงโปโกโร่ครับ โอ้โห แจกฟรีด้วยอร่อยมากเลยครับพี่
จตุรมิตรปีนี้เรานึกถึงอะไรครับ
3-1ครับ
จตุรมุตปีนี้ <laughs> จตุรมิตรปีนี้เรานึกถึงอะไรครับ
โปโกโร่ครับ
เฮ้ยจริงปะแล้วเราชอบอะไรที่สุด
โปโกโร่ครับ
เฮ้ยแล้วขนมที่อร่อยที่สุดคืออะไร
โปโกโร่ครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยแล้วเราไม่ชอบใคร
โปโกโร่ครับ